นะครับคนปลูกบัวต้องใช้โคลนทาแป้งนะครับทาหน้า ป้องกันแดดนะครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ลุงยาจะพามา ชมวิธีการ เก็บหัวบัวนะครับแล้วก็ ปล่อยให้การปล่อยให้ต้นบัวนะครับบัวยักษ์ที่เราเพิ่งจะปลูกนะครับ ให้เขาลงหัว นะครับ นี่นะครับ ก็ หลังจากที่ลุงยาไปทำกระท่อม ก็เป็นเดือนเลยนะครับบัวก็ไม่ได้สนใจที่จะมาเลี้ยงให้เขาเจริญเติบโตแล้วก็สวยงามตอนนี้ลุงยาเพิ่งจะลองปลูกได้2 อาทิตย์นะครับ เป็นสีม่วงเปลี่ยนชมพูนะครับ ก็ยังมีอีก เยอะแยะเลยนะครับที่ลุงยาปล่อยให้ต้นเขาโทรมแล้วก็ลงหัวหมดเลย <laughs> เดี๋ยวลุงยาก็จะเก็บหัวแล้วก็ ดูเลือกต้นไหนที่ว่าพอปลูกได้ก็จะปลูกนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับลุงยาจะเก็บหัวบัวยักษ์ เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ <laughs> ครับเพื่อนๆ นี่ครับสภาพบัวที่ลุงยาเพาะไว้ ประมาณ2 เดือนนะครับบ่อนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ เอามาวางไว้เฉยๆนี่นะครับจากต้นอ่อนลุงยาก็ เอามาปลูกใส่ดินไว้เฉยๆนี่นะครับ ครับ ก็เนื้อลุงยาก็จะรื้อใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ เพราะว่า ลุงยาก็จะปลูกเปลี่ยนดินใหม่นะครับเปลี่ยนดินใส่กระถางใหม่ ลุงยาก็จะดึงเขาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวดูชัดๆนะครับ บัวเขาจะลงหัวหมดเลยนี่นะครับ เดี๋ยวลุงยาตัดราก นี่เดี๋ยวล้าง นี่คือการลงหัวของบัวนะครับ <laughs> 3หัวเลยนะครับเดี๋ยวลุงยาจะค่อยๆแกะ นี่นะครับ การลงหัวบัว นี่ <laughs> เราก็จะได้หัวบัว4หัวนะครับนี่เห็นมันเขาก็เราจะเริ่มแตกนี่นะครับ แล้วก็อีก1ต้นเดี๋ยวลุงยาก็จะเอา4หัวนี้ เก็บไว้ในกระป๋องนะครับ ส่วนต้นนี้ เดี๋ยวลุงยาก็จะปลูกนะครับ เราต้องตัดได้ใบที่แก่ๆออกนะครับเอาใบที่แก่ๆ ออก นี่นะครับ ลักษณะนี้เดี๋ยวลุงยาก็จะปลูกลงดินเนาะนี่นะครับ เดี๋ยวลุงยาไปเอาดินก่อนนะครับ <laughs> นี่ นี่นะครับ <laughs> ลุงยาก็ได้ดินมาแล้วเนาะ ก็จะใส่ปุ๋ยรองก้นนะครับ เป็นปุ๋ยบัวทั่วไปนะครับ ก็เราก็ตัดใส่ไป1 เม็ดนะครับ นี่นะครับ1 เม็ดแล้วก็ตัดครึ่งนะครับ นี่ ทำช่องไว้นิดนึงแล้วก็เอาปุ๋ยใส่หยอดเข้าไปก้น1 เม็ดนะครับ แล้วก็หยอดไปข้างๆ1 เม็ดนะครับ แล้วก็เอา บัวที่เมื่อกี้นี้นะครับต้นเมื่อกี้นี้ ใส่ลงไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ เสร็จแล้วก็แช่ไว้ในอ่างนะครับ ก็มีประมาณนี้ถ้าเกิดเขาโตใบใหญ่แล้วเราก็ย้าย ไปไว้อ่างต่อ1อ่างนะครับ1ต้น นี่นะครับ อ่างนี้มี2ต้นนะครับเดี๋ยวลุงยาก็รอต้นใหญ่อีกนิดนึงลุงยาก็จะแยกเหลือ1อ่างนะครับเพราะตอนนี้อ่างบัวลุงยามีน้อยมากเลยนะครับ ก็อ่างนี้ มี3ต้นนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะดู หัวนี้ก่อน ได้หนึ่งหัวแล้วนะครับ <laughs> สวยมาก นี่นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะแช่ไว้ในน้ำ10 วันนะครับ เขาก็จะแตกจากมาตรงนี้นะครับ เป็น2ต้น3ต้นนะครับ ลุงยาเจออีกหัวแล้ว <laughs> นี่ นะครับ นี่สวยมากครับกลมๆนี่สมบูรณ์นะครับ สามารถให้ต้นอ่อนได้หลายปีนะครับ ถ้าหัวสมบูรณ์แบบนี้เนาะ 3-4 ปีได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ได้หัวบัวไว้ขยายพันธุ์เยอะเลย <laughs> เดี๋ยวลุงยาจะดูดน้ำจากนี้ออกแล้วก็มาดูอ่างนี้นะครับ ต้องทยอยดูดน้ำให้หมดนะครับ อย่ายกเลยเพราะ มีปัญหาเรื่องหลังมากนะครับ ในการเลี้ยงบัว เพราะว่าเราต้องก้มนะครับ หลังจะยอก เดี๋ยวลุงยา พามาดูอ่างนี้ต่อนะครับ ดูซิว่ามีไหม นี่เจอแล้ว <laughs> นี่นะครับ หัวสมบูรณ์มากเลยนะครับ นี่เด็ดยอดออกเนาะ เดี๋ยวลุงยาใส่น้ำนิดนึง เดี๋ยวลุงยาจะหงายอันนี้นะครับ อ่างนี้เดี๋ยวลุงยาจะล้างใหม่เลยนะครับ ครับ นี่ลุงยาก็ได้หัวบัวมาเรียบร้อยนะครับ นี่ <laughs> เดี๋ยวลุงยาจะเทน้ำออกล้างนะครับ แป๊บหนึ่ง ครับ ก็นี่นะครับ ได้มาเยอะเลย <laughs> อ่ะนี่ครับ กลมๆใสๆนี่ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวลุงยาจะล้างให้สะอาดนะครับอย่า เขาจะมีคราบโคลนที่เน่าๆติดอยู่ข้างหัวบัวนะครับ เราต้องทำความสะอาดล้างให้สะอาดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ล้างนี่ จะเก็บได้ไม่หลายปีนะครับ หัวเขาก็จะเน่า โคลนแล้วก็สารต่างๆมันจะกัดเข้าไปในหัวนะครับ แต่ลุงยาจะต้องล้างนี่นะครับ ก็เอาใส่กระมังเลยนะครับ นะครับ อุปกรณ์ก็มี2ชิ้นนะครับอ่ะแปรง เดี๋ยวลุงยาจะเอาแปรงสีฟันนะครับ นี่นะครับ รากที่ติดมาเราก็ ตัดออกให้หมดนะครับ อ่ะครับ แล้วก็ เอาแปรง ปัดให้ขาวเลยนะครับปัดขึ้นนะครับปัดขึ้น นี่นะครับ สมมติอันนี้ตาเป็นตายอดตายอดเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ ปัดขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้ถูก ตายอดเขานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะปัดอย่างไวเลยเนาะ <laughs> นะครับ นี่ครับ <laughs> หัวสวยมาก ก็ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่า <laughs> บัวยักษ์มันลงหัวได้ยังไงเนาะ ส่วนมากแล้วเขาจะลงหัวช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวอย่างเดียวนะครับ ช่วงอากาศเปลี่ยนนะครับ ต้นเขาก็จะโทรม เสร็จแล้วเขาก็จะสร้างแป้งที่หัวนะครับ เพื่อรักษาสายพันธุ์เอาไว้เนาะ ก็เป็นธรรมชาติของบัวนะครับ พอเวลาใบไม้ร่วงใบไม้ผลิ เหมือนกับต้นไม้ทั่วๆไปนะครับ เขาก็จะ สร้างแป้งลงไปที่หัวนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นตายอดเขาโผล่นะครับ เนี่ยอันนี้เราไปชำในน้ำสัก10 หรือ 15 วันเขาก็จะแตกต้นอ่อนขึ้นมา ก็เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ3ต้นถึง5ต้นนะครับต่อ1หัว อันนี้คือการขยายพันธุ์ของบัวยักษ์นะครับ บัวยักษ์ออสเตรเลียเนาะ เดี๋ยวลุงยาจะตัดไป วิธีการทำให้เขาลงหัวหน้าร้อนนะครับ บัวทั่วๆไปที่เพื่อนๆสั่งซื้อ ต้นใหญ่ๆนะครับ เขาจะไม่ลงหัวนะครับ <laughs> เราจะทำเฉพาะต้นเล็กๆเท่านั้นนะครับ ช่วงหน้าร้อน เดี๋ยวลุงยาจะถ่ายให้ดูนะครับ ครับ <laughs> ก็ จะใช้เฉพาะหน้าร้อนหรือหน้าฝนเท่านั้นนะครับ ก็เราก็ใช้ต้นเล็กๆนะครับ นี่นะครับ ต้นเล็กๆขนาดนี้นะครับ ที่จะลงหัวได้เนาะ ถ้าว่า เราสั่งซื้อมาทางไปรษณีย์หรือทาง วัสดุต่างๆนะครับใน ต้นใหญ่ๆไม่สามารถลงหัวได้นะครับ นี่เราใช้ต้นเล็กๆนะครับ ต้นที่เพิ่งจะแตกจากหัวเนาะ ก็เอามาใส่ดินนะครับ นี่ ก็จะ นี่นะครับ จะโรลงไปนิดนึงแล้วก็ฝังลงไปนะครับ ใส่น้ำหน่อยนึง นี่นะครับ เราปลูกแบบธรรมชาติเลยนะครับ อย่าใส่ปุ๋ยเนาะ ถ้าจะให้บัวลงหัวอย่าใส่ปุ๋ยเด็ดขาดนะครับ และจะต้องเป็นบัวยักษ์ต้นขนาดนี้นะครับ ถ้าใหญ่เกินไปก็จะ ไม่สามารถจะลงหัวได้นะครับ ใช้ต้นเล็กๆ นี่นะครับ ที่ลุงยาเก็บหัวบัวมาก็ <laughs> ลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ลุงยาทำเนาะ ให้บัวลงหัวนะครับ ใช้บัวต้นเล็กๆเท่านั้นนะครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับ บัวเพิ่งจะโต คือ เพิ่งจะออกจากหัวบัวนะครับเราก็แกะได้ต้นอ่อนมาเนาะ ได้ต้นอ่อนมาแล้วเราก็ เอามาใส่ ในกระถางนะครับใส่ดินปลูก กาประมาณ5ต้นนะครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็ไปแช่เอาไปแช่ในน้ำนะครับ แช่ในอ่างไว้เลยนะครับอย่าใส่ปุ๋ยอย่าทำอะไรเด็ดขาดประมาณ2เดือนนะครับประมาณ2เดือนเราก็จะมาเก็บหัว มาเก็บหัวบัวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ลุงยาแช่ได้ประมาณ2เดือนนะครับแช่ทิ้งเลยอย่าใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะ นี่คือลักษณะที่ลุงยา ทิ้งไว้เลยครับไม่ใส่ปุ๋ยไม่รักษาอะไรทั้งนั้นปล่อยให้มีสาหร่ายเขาเลยนะครับ เราก็จะนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูหัว นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะไป ล้างตรงนู้นให้ดูนะครับ นี่คือลักษณะบัว2เดือนนะครับ <laughs> ไม่มีการตัดต่อเนาะ นะครับนี่ เข้าเรื่องเลยเนาะนี่นะครับมีจริงๆเนาะ มีจริงๆนะครับเดี๋ยวลุงยาจะค่อยๆล้าง นี่ <laughs> แกะมาหยกๆนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับนี่มีกิ่งมีต้นด้วย คือลักษณะการปลูกแบบเมื่อกี้นี้นะครับที่ทิ้งเอาไว้2เดือนเลยนะครับ ใช้ได้เฉพาะแต่บัวต้นเล็กๆเท่านั้นนะครับถ้าเป็นบัวต้นใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆ จะไม่สามารถลงหัวได้นะครับ นี่เราก็ตัด ใบออก ก็จะได้หัวบัว เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับนี่ <laughs> สวยเลย เดี๋ยวดูตา ที่มีตานะครับนี่นะครับสังเกต เขียวเขียว เขียวๆนี้นะครับ คือยอดอ่อนที่เขาจะแตกในอีก10วันข้างหน้าที่เราจะสามารถจะเก็บหัวบัวได้นะครับนี่ เสร็จแล้วลุงยาก็จะ ล้างต่อนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยว ลุงยาจะเทน้ำ <laughs> ก็ยังมีอยู่เนาะ เดี๋ยวจะใส่ล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ขุ่นมากเลย อย่าเทน้ำออกนะครับ ก็นี่ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ล้างอีกนิดนึง ก็ลักษณะนี้ก็ ประมาณ 50 ถึง 100 หัวนะครับ ลุงยาก็จะได้หัวละ 1 เดือนก็จะได้หัวละประมาณ 5 ต้น ก็น่าจะเยอะอยู่เนาะ <laughs> ครับ เสร็จแล้วลุงยาก็จะใส่ไว้ในอ่างนี้นะครับ นี่เป็นต้องใช้อ่างปูนเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆอย่าใช้อ่างพลาสติกนะครับ เพราะว่าน้ำเขาจะร้อนนะครับ อุณหภูมิน้ำจะให้หัวบัวเสียนะครับ เราต้องใช้อ่างปูนนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ลอยไว้ในน้ำเฉยๆนะครับ นี่นะครับ ลอยไว้ในน้ำเฉยๆประมาณ 10 วันเขาก็จะแตกขึ้นมาแล้วเราก็จะสามารถเด็ดต้นอ่อนออกจากหัวได้นะครับ นี่ครับ ก็ <laughs> นี่นะครับ ก็ลอยไว้เลยนะครับ นี่ ก็คลิปนี้ก็ <laughs> มีประมาณนี้นะครับ การเก็บเกี่ยวหัวบัวและ ทำความสะอาดหัวบัวเพื่อรักษาให้ ขยายพันธุ์ได้ต้นอ่อนหลายๆปีนะครับ ก็คลิปนี้ก็ <laughs> ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณอีกสัก 10 วันลุงยาก็จะมาอัปเดตถ่ายให้ดูนะครับ เกี่ยวกับการแตกของต้นอ่อนแล้วก็ย้ายต้นอ่อนลงปลูกใหม่เนาะ <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้ว